ครับ อันนี้ครับ อ้าว
ห้ามวิ่งนะ
ครับ
ถอดกุญแจแล้วห้ามวิ่งนะ
ครับ ไม่วิ่งเหรอครับ
ทุบสลบ
ครับ
รอบนี้นะทุบสลบนะ
ครับ ไม่วิ่งเหรอครับ บอลเล่นครับ
ไป
ไปไหน
ไปยืน
ไปไหน ไปไหนครับ
เนี่ยไปยืนตรงนู้นครับสีขาวนะ หันหน้ามา
นี่ครับ
ไปอีกไปอีกชิดกำแพงเลย
มันคิดไม่ได้อะครับคุณ
เอานั่นแหละตรงนั้นแหละหันมา
นะครับ อ่า ผมรู้แล้ว ทำอะไร
นึกยังไงยึกไงขโมยรถตำรวจครับเนี่ย
โทษครับ ผมผิดไปแล้ว เออ
ผิดไปแล้วเหรอ
ครับ
ไปสิบสักสิบนาทีได้ไหมผิดไปแล้วเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไปไปเที่ยว ไปเที่ยวฮ่องกงไหมเดี๋ยวพาไปเที่ยวฮ่องกงนะ
ไม่
กกไล่
ไม่นะ คุณตำรวจ
ไปกิน ไปกินข้าวในฮ่องกงหน่อยไปไป สักสิบนาที
มันอร่อย มัน มันอร่อยไหมอ่ะ
โอ้ยอร่อยเลยอ่ะ สักห้านาทีอ่ะ
ทำไมรู้ได้ยังไง
ไปกินมาแล้วไปกินมาแล้ว
ไป เร็ว ไหนฮ่องกงอยู่ตรงไหน
ตามเนี่ย ไปเที่ยว ไปเที่ยวฮ่องกงไหมเดี๋ยวพาไปข้างล่างข้างล่าง
ตามเออ ไหนนี่เหรอ
กินข้าวในฮ่องกงหน่อย
ไหนมันอร่อย
สักสิบ
มัน มันอร่อยไหมอ่ะ
โอ้ยอร่อยเลย
ทางนี้ทางอะไรอะครับ
นี่มาทางนี้มาทางนี้
ทำไมรู้ได้ยังไง
กินมาแล้ว
คน ไป
เข้าไป
ไหนฮ่องกงอยู่ตรงไหน ไหนตรงห้องไหน
เข้ามานี่นี่ ตาม
ห้องนี้เหรอ
อืมเดี๋ยวในนี้แหละ ร้องเพลงชาติดิร้องเพลงชาติ
เทวไทยรวมเนื้อชาติ
เออรอดีๆรอดีๆเดี๋ยวจะให้ออกรอดีๆ
ไหนร้องเพลงหยาบ ฮะ
เดี๋ยวจะออกไหมอยากออกไหมร้องเพลงชาติก่อนหนึ่งเพลง
ครับ ทางนี้ทางอะไรครับ
อ่ะ
สู่สามนิ้วไหมครับ
เออถือสามนิ้วด้วย
มันมันชูไม่ได้อ่ะ
ทำมือเป็นรูปตัวบี
อุ้ย โทษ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 ผิด มันสู้ตรงไหนวะ มันชูตรงไหนครับ
เอามือเป็นรูปตัวบี
ประเทศประไทยรวมทั้งเนื้อชาติไทย
นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้เห็นชัด
เป็นพระเจ้ารัฐเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ฟังเพลงที่ผมร้องนะ ดูนะ
ร้องร้องเพลงชาติไม่งั้นไม่ได้ออกนะเออขังลืมนะ
เพลงเพลงชาติแล้วครับ
เพลงชาติอ่ะเออร้องไปไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวดู
ร้องเพลงชาตินะร้องให้จบเพลงนะ
เดี๋ยวครับ เพลงชาติไทย
เดินมาตรงนี้เออตรงนี้ล่ะ อ่าร้องเพลงชาติครับ
ประเทศไทยลงเนื้อชาติไทยเป็นสารัฐแล้วไทยลงไทยอยู่ตัวอยู่ลงลงได้ใส่ทั้งหมดเอาลงลงลงเอาเอา
โอเคครับ
เดี๋ยวยังไม่จบเพลง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เอาให้จบเพลงคนเดียวร้องคนเดียวไม่มีเพื่อน
โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เปิดไอ้ไม่เปิด
โอเคครับประเทศประไดรวมตัวเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ
ต่อ
ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ระดงวงชารักไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งนวลด้วยทะเลไม้ รักสมัครเค
ไทยรักสนุก
รักสงบ แก่ตะลงไม่กาเอกราชจากไง
เอกราช ไทยไทยกวีสลาเรือ
ยะ ตลาดเรือนทุกจาติวิชาตวีถ้าเลือประเทศชาติไทยว่าวิวิจัยชัยโยจบแล้วครับคุณ
ไปไป แล้วทีหลัง ขโมยอีกนะเข้าใจไหม
ครับ
ทำตัวดีๆเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ต้องจับ
ครับ ครับ
มาเอามา
ขอบคุณครับ ต่อไปผมจะไม่ทำอะไรอีกแล้วครับ ผมจะกลับตัวจับใจ ครับ
ถ้าเห็นอีกนะ
ครับ
พามาเที่ยวฮ่องกง
ครับ ทางไหนอะครับ
เดี๋ยวออกแล้วนะ
บนข้างบน
เดี๋ยวออกแล้วนะ
เออ แล้วน้องผมมันถามว่าได้ออกแล้วเหรอ
ไปบัตรประชาชน โอ้โห
ครับ ไปทางไหนอะ ไปทางไหนอะครับโอ้
เป็นไข้นะฝนตก
ครับโอ้ยเปียกจังเลย
พี่ไปตามรถมัน
เปียกจังเลยอะครับ ช่วยด้วย
ไปตามรถมัน
มันเปียก คุณ เพราะว่ามันมันมีคนเสกอะไรด้วยอะ มาดูดิ นี่มาดู มันเสกเรือมาไว้แถวนี้อะคน คุณตำรวจครับ
นี่นี่เดี๋ยวทำให้มา
อย่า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 
คุยให้
อืม
พี่ครับพี่ครับเจอเรือครับ
ตำรวจ เอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเดี๋ยวไปส่งเพื่อน
ครับ ครับขอบคุณครับ ส่งตรงไหนก็ได้ครับ ยัง
เฮ้ย มีใครเป็นคนเป็นคนขี่รถครับ
ไป
ขอบคุณครับ
หา นั่นแหละเขาไปหา
มันกดเต็นกดโต้ได้วะ
นี่นี่เขาต้องพูดตัวนี้
ครับผมยอมแล้วก็ นี่ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่นะคนตัวไหน
โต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 ดิ เฮ้ยคุณตำรวจ ผมจกกระจายหมดเลย
ผมจักกระจายหมดเลย
ยามแล้ว ตั้งเข้าละประชาแล้ว ยัง อะปูมาหาพี่เนี่ยปู ครับเป็นไรครับคุณ เอาปู เอาปูเป็นยังเอาปูลม อ้าวปู เป็นยังอ่ะ คุณก็มีคนตายด้วยอะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาวิ่งมาเขาก็อันนี้เลยเลยครับคุณ นี่นี่นี่ครับ นี่ สกินเหมือนผมเลยอะครับคุณ ทำยังไงดีครับ
หาสี
ยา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  ครับเขาซื้อรถยังยังไงกันนะครับ
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาวิ่งมาเขาก็อันนี้ นั่นแหละของที่
บ่พี่อุตส่าห์เขามาแล้วมันออกบ่ได้เว้ย เวลาพี่มันสิหมด ไผเดี๋ยวเขาห้องอยู่พวกนะพวกนะ กดเขาให้แน่
ไอ้สอง
เขาจำได้อยู่หน้า อันแรก
อันที่หก อันที่หก
ไผต่ออันไผต่ออันที่หกนะ
เออ
ใส่ใส่ต่อคนคนมันสิหลายบ่ เอา เราให้คนมันหลายหลายนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โบบ่เอาจะต้องเอาห้องที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเสร็จแล้วเอาห้องที่เจ็ดอ่ะปุ๊ เสร็จแล้วเอาห้องที่เจ็ดได้ เขาจำได้อยู่หน้า อันแรก เอาห้องที่เจ็ด ใส่เราอันใส่เราอันที่หกนะ ใส่ใส่เราคนคนมันสิหลายบ่ เอา ให้คนมันหลายหลายนี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก โบบ่เอา เอาห้องที่ หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมึงขึ้นมึงขึ้นสุดเลยมึงขึ้นสุดเลย
ห้าหกเจ็ดเสร็จแล้วเอาห้องที่เจ็ดอ่ะปุ๊
พี่บอสจะอยู่บนตึกเล็กอ่ะ
เสร็จแล้วเอาห้องที่เจ็ดได้
มาข้างล่าง
เอาห้องที่เจ็ด
โอ้ห้องเจ็ดด้วยนะ
เอาเดี๋ยวไปหาพวกเขาเลยเดี๋ยว งานมาเขาบ่ได้บ่
ว่าแต่เราเอาไม่ มันมันเอาไปเลย
ไผ อันที่หกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกบ่ปูเอาห้องเดียวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหกนะ โอเค เกียมันคือน้อยหนา ตกหลุมรักกันจันขนาดจาก
กูจะต้องแย่งคนเนี้ยตัวเนี้ย
บ่ปูเอาห้องเดียวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหกนะ โอเค เกียมันคือน้อยหนา ตกหลุมรักกันจันขนาด
เฮ้ยเขาอะไรวะ มาเรื่องค่ะ
ข้างนะ
บังคับกดออกตัวไหนวะ
กดยกเลิกเป็นอันที่สอง อันนี้อันที่สองอันแรกเออ
โอ้เดี๋ยวจากต่อเครื่องกับปูเล่น Free Fire ดีกว่า
ไปขึ้นตึกเล็กดิเพื่อน
ออกก่อน
ไปตึกเล็ก เดียวเอง
อ๋อพี่ออกแล้วเดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเวลาปูก่อน ฮะ เดี๋ยวปูต้องไปหาก่อน